ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆทั้งหลาย <coughs> ขออภัยมื้อนี้พาเพื่อนพาพี่พาน้องมาเบิ่งไม้มงคลพี่น้อง ไม้มงคลอย่างตาสนี่คือเป็นแนวนี้ เป็นไดพี่น้องดอกงามบ่สีงามบ่เพิ่นเอิ้นต้นสับปะรดเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเพิ่นเว้าสับปะรดสีงามงามนะพี่น้องเอ้ยปลูกไว้แล้วสิเป็นสิริมงคลต่อบ้านต่อเรือนพี่น้อง ปลูกแล้วสิมีโชคมีลาภเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเข้าเงินเข้าซานเพิ่นเอามามือแรกพี่น้องสามตัวตรงเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดบ่พี่น้องเป็นแนวใดเจ้าของบ้านเพิ่นเว้าเอามาเมื่อแรกเพิ่นเว้าสามตัวตรงเปี้ยเลยเพิ่นเว้าโซกขนาดเพิ่นเว้าแม่นไผอยากมีโชคอยากมีลาภหาเห็นและหาซื้อมาปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะได้เรียกโชคเรียกลาภเพื่อให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เงินทองไหลมาเทมาพี่น้อง สับปะรดเรียกเงินเรียกทองเพิ่นเว้าสีงามงามพี่น้อง สีแดงงามขนาดพี่น้องเป็นไดสวยงามบ่ใครเคยเห็นอยู่บ่ภาคอื่นเอิ้นหยังกะหูจักก็บอกอะเด้อพี่น้องเด้อทางภาคผมเอิ้นสับปะรดเรียกเงินเรียกทองพี่น้องเออสับปะรดทางบ้านผมเอิ้นแบบนี้ ทางภาคอื่นสิเอิ้นหยังกะบอกหน่อยพี่น้อง ว่าสับปะรดเรียกเงินเรียกทองมันแม่นอยู่บ่หรือทางอื่นเอิ้นแนวใดหามาปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นสิริมงคลต่อเฮือนต่อซานเพื่อโชคเพื่อลาภสิเข้าเฮือนเข้าซานท่านพี่น้องอ๋อผมก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่นี้นะครับผมพี่น้อง ว่ามันสวยมันงามเท่าใดดอกของเพิ่นพี่น้องเบิ่งเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอจบครับผม ขอบคุณครับผม